สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Panisa Leysak ชั้นม หกทับสี่เลขที่ สิบห้า นะคะ วันนี้จะมานำเสนอหลักการสร้างภาพ หลักการสร้างภาพมี สาม ขั้นตอนหลักๆ คือ หนึ่ง ขั้นตอนการออกแบบ เป็นขั้นตอนสำหรับการออกแบบผลงานที่กำลังจะสร้าง ขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก สอง ขั้นการสร้างภาพ ดำเนินการสร้างภาพตามที่ได้วางแผนเอาไว้ ขั้นตอนนี้จำเป็นต้องอาศัยฝีมือส่วนบุคคล ระยะเวลา ความประณีต และความอดทน สาม ขั้นการจัดเก็บ การจัดเก็บภาพเพื่อนำไปใช้งานต่อโดยเลือกฟอร์แมตภาพที่เหมาะสมกับลักษณะของภาพ หลักการสร้างงานกราฟิก หนึ่ง การกำหนดพื้นหลังของภาพ ควรมีโทนสีที่สื่ออารมณ์และความหมายได้ตรงตามจุดประสงค์ สอง การเลือกพื้นที่ภาพที่ใช้งาน ตัดหรือคัดลอกบางส่วนของภาพที่เราจะนำมาใช้ในชิ้นงาน สาม การจัดวางภาพให้เหมาะสม อาจมีการจัดขนาด มุม ขยาย หมุน และบิดภาพให้เข้ากัน สี่ การใส่ข้อความ ห้า การนำภาพส่วนประกอบมาจัดซ้อนกัน หรือเรียกว่าเลเยอร์นั่นเองค่ะ หก ตกแต่งส่วนประกอบให้เข้ากันอย่างกลมกลืน หลักการออกแบบเพื่อสร้างภาพมีดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ของการสร้างภาพ สอง คอนเซปต์ของภาพ สาม ความคิดสร้างสรรค์ สี่ ความสวยงามและมีคุณภาพ ห้า ประโยชน์ที่จะนำไปใช้งาน ระบบสีที่ใช้ในงานกราฟิก โดยทั่วไปสีในธรรมชาติและสีที่สร้างขึ้นจะมีรูปแบบการมองเห็นของสีที่แตกต่างกัน ซึ่งรูปแบบของการมองเห็นสีที่ใช้ในงานด้านกราฟิกทั่วไปนั้นมีอยู่ สี่ ระบบคือ หนึ่ง ระบบสีแบบ อาร์ จี บี สอง ระบบสีแบบ ซี เอ็ม วาย เค สาม ระบบสีแบบ เอช เอส บี สี่ ระบบสีแบบ แอล เอ บี ชนิดของไฟล์ภาพ หนึ่ง เจ พี อี จี สอง จี ไอ เอฟ สาม พี เอ็น จี สี่ พี เอ็ม พี บี เอ็ม พี ห้า ที ไอ เอฟ เอฟ หก อี พี เอส เจ็ด พี ดี เอฟ ขอบคุณค่ะ